I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีข่อยพี่น้องต่างหลาย ตอนนี้น้องเหมยเขาได้มาที่ไหนเอ่ย จะพาพี่ๆทุกคนมาเที่ยว นี่เลยนะคะ แดนแดนท้องทุ่งนา อันสวยงามนะคะ มาแล้วมา เดินทางมาประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ดูน้องกิ่งจะไปจอดแล้วเราจะเดินไปเที่ยวข้างในเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องเหมยอยู่ที่ถนน ทางที่จะไปเมืองพงก็คือทางนี้นี่เองนะคะรถเยอะมากเลยนะคะ ทางนี้ถ้าตรงไปก็จะไปเมืองพงที่ครูบา บุญชุ่มท่านอยู่นะคะ ก็ ออกมาได้ประมาณ 20 นาทีทางแยกนะคะ ทางแยกที่จะไปเมืองพงนะคะ ก็ 20 นาทีขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะสองคน ทางนู้นก็มีแต่ทุ่งนานะคะ นี่ทางนู้น เพราะว่า ถนนที่เรามาไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าจะมาเซอร์ไพรส์พี่ๆเขาถึงท้องทุ่งนานะคะ ก็เลยมาเลยค่ะขี่มอไซค์กันมาสองคนนะคะ ก็ สูงขึ้นเขียวโอ้โห ยังไม่งอกนะคะ ข้าวยังไม่ได้งอก น้ำก็แบบ ธรรมชาตินะคะ ยังมีน้ำไหลอยู่ ไปเลยค่ะน้องกิ่ง <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่
หนู
กระต๊อบของเขา
กลัวมอเตอร์ไซค์
ไม่หายหรอก เราเดินไปตรงนี้เอง กิ่งกลัวมอไซค์หาย เพราะว่าวันนี้เหมือนครึ้มๆก็เลยเอาร่มมาด้วยนะคะ เนี่ย จับร่มมาด้วย ตอนแรกก็อยากไป เดี๋ยววันหลังจะพาไปบนพระธาตุตรงโน้นจะได้เห็นวิวอีกมุมหนึ่งของท่าขี้เหล็กนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดินทางมา 20 นาทีนะคะ
สวยมาก
สวยมาก โอ้โหหอม หอมต้นข้าว หอมเขียวๆ โอ้ได้กินอยู่แล้ว <laughs> ไม่เอาแม็กออก
ได้กลิ่นมันเหม็นเขียวยังไงหนูก็เลยใส่แม็กไว้
คือ อ๋อไม่ชอบกินแบบนี้เหรอ โห
ไม่
คือแบบกินแบบนี้มันแบบ ธรรมชาติมากเลยอ่ะ แบบหอมมาก โก มันน่าจะไม่มีอีตากเนาะ โกอีตาก
อีตากคือยัง
อีตากก็ ทาสอะทาสอะทากอะเขาเรียกเมืองไทย
เออหนูก็กลัวเหมือนกันเอาหนูจับลงมาอยู่
น่าจะไม่มี น่าจะไม่มี
ไม่ได้พูดเลย
มันร้อน มันถ้าอยู่ในแบบในป่าอย่างนี้น่าจะมีนะ รถก็สัญจรไปมาก เยอะมาก ท้องฟ้าวันนี้โหสวยมากเลยนะคะเนี่ย
ดูตรงนั้นสิเป็นวงกลมวงกลมมาเลยอะถ่ายให้เขาดูสิ
ใช่เดี๋ยว ทางนู้น ทางนี้นี่วงกลมวงกลมก็
ใช่
ทางนู้นสวยมากเลยนะคะเนี่ย กลมๆแล้วก็สว่างออกมาข้างนอก โอ้โห บรรยากาศ เดี๋ยว
คิดถึงหมู่บ้านไหม
<laughs> ฮ่าคิดถึงเมืองยอง เขียวกระจี้ นี่เดี๋ยวเราไปดูกระต๊อบเขาดีกว่า ไม่มีคนนะหลังก็เลย
ไม่ได้มันไปไม่ได้ไหมเจ๊
ไปนั่ง ฮะ
ไปได้เหรอมีทาง
น่าจะมีทางเข้าอยู่นะมีไป ลุยเลยค่ะ โอ้ย โอ้ย ปูที่มันตายแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ที่ปูมันวิ่งออกมาแล้วก็มดกินมดตอมไปละ น่าจะมีปูอยู่นะ
เฮ้ยหนูกลัว
มันไม่ออกมาหรอกนะ นี่ไงมีทางไป โอ้โห
ดูคนเขามองเราใหญ่เลยตรงนั้น
เขามาทำอะไรไว้ <laughs> ทางนู้น
คนเขามาซ่อมนานะคะส่วนเรามาเที่ยว
คนอื่นเขามานา ของเขาแต่เรามาเที่ยวนาของเขานะคะนี่กระต๊อบกระต๊อบ โอ้ยหอมหอมข้าวยังไม่ออกแต่หอมแล้ว ถ้าข้าวออกมานี่ยิ่งจะหอมกว่านี้นะ มีต้นกล้วยด้วย นี่ กระต๊อบของเขา เถียงนา
เราขอมาอนุญาตมาเที่ยวตรงนี้นะคะ
อันนี้ โอ้โห ถ้าเอาของกินมาปูเสือแล้วก็โอ้ยมด นั่งไม่ได้มดผ่าน มดผ่าน เอาของกินมานั่งเสือกินตรงนี้น่าจะโอเควันนี้ไม่ร้อนก็ถือว่าบรรยากาศดีเนาะลมก็พัดเย็นๆอย่างเงี้ย ดู
เราไม่เจอเจ้าของเขานะเราก็เลยขอพื้นที่
<laughs> ขอที่นาอุ้ยมดเยอะมาก
ขอ มาถ่ายทำนิดนึง เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาเที่ยวอะ
<laughs> นั่งเลย
โอ้ยมีแต่มดอะเจ๊ข้างล่างอะไปนั่ง
นั่งที่เขา ใช่มดเยอะมาก เพราะว่าเอาขาขึ้นอย่างนี้ โอ้ เอาของกินมาปูกินแบบชิลๆแล้วก็นอนน่าจะเย็นสบายมากมาก เย็นจริงๆนะคะ วันนี้ก็คือ แดดบรรยากาศมัน ได้อะ ถ้าแบบมาแบบร้อนๆนี่ก็คือน่าจะเป็นลมก่อนที่จะมาถึง <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์มาไงคะ
เจ๊เอาโทรศัพท์มาไหม
เอามา
ขอถ่ายวิดีโอแป๊บนึงดิ แล้วเดี๋ยวค่อยส่งให้หนู
โอ้ยลมเย็นมาก ตอนนี้ต้นข้าวก็ ยืนต้นประมาณ จะถึงเอวแล้วนะคะเนี่ย แต่ข้าวยังไม่ออกนะคะ ข้าวยังไม่ออก แต่ก็หอม หอมเดี๋ยว มันบาป หอมมาก โอ้ ดูนะคะ ล็อกนาเขากว้างจังเลย ที่เมืองยองนี่ อะไรนะ เขาบอกเขาจะเรียกยังไง ล็อกนาเนาะมันจะแคบมากนะคะเฉพาะเดินแบบ คนเดียว <laughs> ถ้ามาสองคนนี่คือแบบ เขย่งก็ตกนาแล้วนะคะ เงียบมาก ได้ยินแต่เสียงรถ ผ่านไปผ่านมา เมืองพงนี่ถ้าไปก็ไกลมากเลยนะคะเป็นชั่วโมงเลยนะคะถ้าไป ขี่รถไปยังเป็นชั่วโมงนะคะถ้าขี่แบบขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็โอ้โหยิ่งน่าจะนานอะแถวนู้นก็ จะมีน้ำโขง ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะปิดร้าน เพราะว่าเขาขายของแบบเหมือนริมชายหาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีกางร่มแล้วก็มีการขายของด้วยตอนที่ ช่วง 2-3 เดือนที่แล้วอะค่ะก็ไปครั้งหนึ่ง นะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะยังเปิดอยู่หรือเปล่า ไม่ได้ไปนานแล้วค่ะเพราะว่าโควิดก็เขาคงน่าจะไม่ให้ไป เที่ยวมั้งคะ น่าจะมั้งคะ <laughs> น่าจะไว้ก่อนนะคะ บรรยากาศดีมาก คนที่แบบอยู่เถียงนาแล้วนอนหรือ นั่ง ชม ท้องทุ่งนาอย่างนี้น่าจะเย็นสบายมากเลยนะคะเนี่ย ทางโน้นเขาก็มีคนนั่งอยู่ที่กระต๊อบของเขานะคะ เขาก็ จะ เหล่ๆมองเราหน่อยเพราะว่าเขามาทำอะไร <laughs> แต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่มาคนมาทำนานี่นา <laughs> นกก็ไม่มีมากินอ๋อยังไม่มีต้นข้าว โล่งโจ้งเย็นสบายมากนะคะทางนู้นก็ น่าจะเป็นภูเขา ฝั่งไทยแล้วนะคะที่สูงๆน่าจะเป็น ยังไม่ถึงมั้งตรงนู้นเนาะน่าจะเป็นนางนอนแล้วแต่มันไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะ อ๋อ น้องใหม่จำได้แล้วภูเขาสองลูกที่ อะไรนะตรงนู้นอ่ะ มันเป็นดอยผาฮี เคยขึ้นไปแล้วมันจะมีตรงกลางที่แหว่งอยู่ตรงนั้นนะคะมันจะมองออกมาเห็น วิวแม่สายนะคะ เดี๋ยววันหลังก็ถ้าเปิดด่านก็จะไปเที่ยวอีก <laughs> รอก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวพวกเราถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปกับน้องกิ่งก่อน มาท้องทุ่งนาทั้งทีก็ต้องถ่ายรูปกับท้องทุ่งนานะคะ พี่ๆทุกคนเราเจอปูด้วยมันกำลังจะหนี อู้หนีมันไม่หนีเฮ้ยเอาอะไรมาแย่ไหมไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมันจะหนี <laughs> ก็อยากให้มันออกมาให้เห็นไง
ให้มันอยู่
จับปูเดี๋ยวกำลังเข้ากับอีนึงได้หรอเนี่ย
โอ้โห
โอ้ไวมาก <laughs> เนี่ยแบ่งตัวเองเลยไป
โอ้โห เสียวเลย
โอ้กะขายกิโลกะหือ
อืมเอากินเนี่ย
อ๋อกินแค่เอาหาเนื้อเอากะขาย <laughs>
เอ๊ะน้องอยากทานเลย
เมื่อกี้ไม่เห็นอีกตัวเหรอ
พี่พันลงไปเนี่ยเราพามา
โอเค มาถ่ายรูปอีก <laughs> เนี่ยเขามาจับปูคือเขามาจับปูแล้วนั่นนะ
ทำบุญทำบาป
คือน้องกิ่งบนกลัวอะไรนะน้องเหมยเรียกเขามาจับปูนะคะเห็นปูคือเขาจะเดินผ่านแล้วแต่ว่า น้องเหมย เรียกเขามาจับน้องกิ่งบอกว่าจะทำบุญจะทำบาปน้องกิ่งบ่นให้น้องเหมยก็อยากให้พี่ๆได้ดูว่าเขาจับปูยังไงนะคะก็เลยเรียกเขามาจับปูที่เราเห็นนะคะ <laughs> น้องกิ่งบ่นใหญ่เลยนะคะโอเคมาถ่ายรูป เขาเดินกลับไปแล้ว
ถ่ายหนูด้วย
โอ้สวยงามมากอ้อลมพัดมาด้วย โอ้โห ไปถ่ายรูปก่อน <laughs> ไปค่ะตอนนี้แดดก็เริ่มออกมานิดนึงแล้วนะคะแต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนอะยังอยู่ได้นะคะ คือ ใส่เสื้อแขนสั้นไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวดำนะคะไป แล้วก็เดินออกไปแล้วเดินออกไปก็ จะไป ซื้ออะจอ ก็คือ อะไรอ่ะ มันเป็นของทอดนะคะเห็ดทอดเอ่ย อะไรอ่ะ ข้าวโพดทอด แล้วก็มี ผักหนอก ทอด <laughs> ตอนนี้จะพูด คือรู้
อ๋อพูดภาษาไทยกะที่จริงเหรอ
แต่ว่ามันลืม มันก็มีแล้วทอดหลายๆอย่างนะคะแต่ชอบแต่เห็ดกับ
ใช่
อะไรนะข้าวโพดสองอย่างนะคะเดี๋ยวจะไปซื้อ
เราชอบกินอาลู
อัลลู อัลลู อัลอะไรนะไม่ใช่อัลลูอะไรนะบุตี ใช่ไหม
อาลูก็มี
มีอยู่เหรอ
ที่ร้านเขาไม่มีเหรอถ้าร้านอื่นมี
ไม่มีที่ร้านเขาเหมือนไม่มีนะ
งั้นก็ไม่
โอ้โหแดดร้อนมาแล้ว แดดร้อนมาแล้วโอเคไปต่อไปคือไปซื้อของกินแล้วไปกินกันที่ร้าน
ทุ่งนา เมื่อกี้สวยกว่าเมื่อกี้เยอะเลยเมื่อกี้มืด
ช่อง แดดจ้ามา แดดจ้ามาเลยนะคะตอนนี้
เดี๋ยว เขายังไม่จับนะเขาจับปู
ค่อยจับปูต่อยเลยนั่น
แถวนี้น่าจะเยอะกว่าเมื่อกี้
น่าจะเยอะแหละเพราะว่าโอ้โหดูดิสาม อะไรอะ
สามครั้ง
สามถังก็ยังเกือบเต็ม นะคะ ไปเจอ
ทำไมเมื่อกี้เราไม่เดินออกมาตรงนี้
เนาะ <laughs> โง่จังเลยที่เดินออกมาเขาก็มีแต่เราเดินยันดันมาทางเดิม
เออ
โอ้ยร้อนมาแล้วร้อนมาแล้วไปเจอกันที่ร้าน ของทอดนะคะ จะไปแวะนี่ร้านตรงนี้ไงเราไปแวะซื้ออาจอถ้าไปตรงๆก็ไอ้ยศจะทางนี้สิถ้าไปตรงๆก็เป็นสนามบินแล้วนะคะอันนั้น
ก็ตรงๆก็ตรงอยู่ก็
แล้วเธอก็จะไปตรงอะไรสักขนาดนั้น <laughs> โอ้ยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไปถามดูนะคะว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง ก็น้องเหมยก็จะเอาแต่ เห็ดกับ โมแนวเปียงบูไว้อยู่มัน แต่บวยจะขนาดตูอยู่มันนั่นดิ นี่นะคะหน้าตาของมัน จะเอาไหม ก็ตอนนี้พี่เหมยสั่งแค่เห็ดกับ อะไรนะเปียงพูเองอะ ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาก็ตะปอยไปอยู่
เรามูจีไปเนาะ
อ่ะฮะ
โอ้แน่ละ
เปียงบูนะโมเนี่ย
มาซ้ำเราปะ
ปลาแสทอง ร้านนี้คืออร่อยนะคะอร่อย คือขายดีถ้ามานั่งกินก็ต้องรอคิวยาวเลยนะคะ ตอนนี้ถือว่ายังเช้าอยู่ก็ บ่าย 3ก็ยังเช้าอยู่เนาะก็คน ยังไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ถ้าเย็นกว่านี้เขาจะหมดเช้ามากเลยนะคะตอนเนี้ย มันจะมีใบบัวบกด้วย มันจะมีครบเลยนะคะแต่น้องเหมยไม่ชอบ ชอบสองอย่างนะคะก็เลยเอาแค่สองอย่าง หม้อทอดเขาก็โหโคตรใหญ่นะคะ ลูกค้าเขาก็เยอะมากเลยนะคะ ก็ น้องกิ่งเขาไม่กินก็กินเอง กินคนเดียว ก็ยังไม่ได้นะคะถ้าได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เท่าไหร่ แล้วก็จะได้กี่ชิ้นเนาะ ค่ะเยอะมากนะคะตอนนี้อันนั้นมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าของเราจะได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาสั่งไว้ก่อนล่วงหน้าเราก็เยอะเลยนะคะ ข้าวโพด น่าจะยังไม่ได้มาของเราเพราะว่าเขามาก่อนเราตั้งเมื่อกี้แล้ว บ้านเราแล้ว20 บาทนะคะ20 บาทค่ะไม่รู้กี่ชิ้นเดี๋ยวกลับไปที่ร้านเดี๋ยวเราไปนับดูนะคะโอเค ไปเจอกันที่ร้านแล้วกันนะคะ ค่ะตอนนี้น้องเหมยก็ได้กลับมาถึงร้านแล้วนะคะ คือไป ถึง ชั่วโมงกว่าๆที่เราออกจากร้านไปนะคะก็น้องกิ่งก็กลับไปแล้วนะคะน้องเหมยก็จะมากิน ของทอดพม่านะคะ น้ำจิ้มของเขานะคะเป็นน้ำจิ้มมะขามอร่อยมากๆนะคะ คือ ถ้าเจ้าไหนที่อร่อยอร่อยก็ ต้องเด็ดที่น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มเขาเด็ดถึงอร่อยคนถึงติดนะคะ ร้านของทอดนี่มีเยอะแต่ว่าน้ำจิ้มเขาไม่เด็ดไงคะ เขามีผักแถมมาให้ด้วยนะคะเนี่ยผักกะหล่ำปี ก็จะมีอยู่กี่ชิ้นลองนับดู 1 2 3ได้ข้าวโพดมา3ชิ้น เห็ด2ชิ้นนะคะ20 บาทนะคะ ก็3ชิ้น10 บาทข้าวโพด เห็ดชิ้นละ5 บาทนะคะ ก็จะราคานี้เลย อ๋อ เมื่อกี้น้องเหมยลืม เขามีข้าวเหนียว อะไรนะ โรยงาดำงาขาวอย่างเงี้ยค่ะ กับเกลืออร่อยมากนะคะ ลืมไปจริงๆ คือตอนนั้นยังไม่ทันคิด เรามากินข้าวโพดกันก่อน น้ำจิ้มเขาเด็ดมากนะคะ คือตอนนี้หิวข้าวพอดีเลย เห็ด มันเป็นเห็ดนางฟ้าหรือเปล่า นะคะ น่าจะเรียกว่าเห็ดนางฟ้า คิดดูก่อน ใช่แล้ว ใช่แล้ว คือหอมเห็ดมากนะคะ เดี๋ยวถ้าวันหลัง ไม่รู้วันไหน โม้ไปก่อน ถ้าเรามีเวลาก็จะไปลองนั่งกินดูร้านนั้นนะคะ นั่งที่ร้านเลยนะคะ จะได้ ฟิล กว่าเยอะนะคะ เขาก็จะมีน้ำชาให้เราด้วย แต่ไม่ชอบน้ำชาพม่านะคะ อร่อยมากค่ะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวก่อน ยกก่อน เพราะว่ามันวางแล้วมันเตี้ยต้องก้ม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  วันนี้ก็ได้ไปเที่ยวทุ่งนา บรรยากาศ คือ วันนี้คือเหมาะมากนะคะที่ไป เพราะว่าแดดไม่จ้าไม่ค่อยร้อน แต่ว่า ตอนที่น้องเหมยเขากลับ แดดร้อนนะคะ แต่ตอนนี้ก็แดดเริ่มจะเหมือนเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้แล้วนะคะ ก็ บรรยากาศมันคือน่าอยู่น่านอนแบบไปนั่งชิวๆกินน่าจะสบายมากนะคะ เย็นมากนะคะ แล้วก็ปูก็ยังมีอยู่นะคะ มันยังไม่หมดฤดูหรือเปล่า เห็นเขาเก็บมาโอ้โหเยอะมากเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องเหมยขอตัวไปกิน กินต่อ เดี๋ยวถ้ากินโชว์พี่ๆเขาไปเยอะๆ เดี๋ยวกลัวพี่ๆเขาหิว หิวตามน้องเหมยนะคะ โอเคค่ะ อ๋อ นี่นะคะ น้ำน้องเหมย ไปออกกำลังกายมาแล้ว ก็ต้องกินน้ำเกลือแร่ <laughs> เย็นๆนะคะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเหมยด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะไปถ่ายทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ ก็คือออกไปนอกเมืองเลยนะคะ ไปประมาณ 20 นาทีนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป คือไฟแดงไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะ ถ้าขี่รถใหญ่ไปเนี่ยโอ้โห เป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่ไปง่ายนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยววันหลังพาไปอีกนะคะ สวัสดีคอย